การเรียนรู้และความทรงจำนะคะ สารสกัดจากยีสต์หรือ brewer's yeast นะคะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้จะอุดมไปด้วยวิตามิน B complex นะคะ มีงานวิจัยพบว่าแพทย์ได้ใช้ brewer's yeast เนี่ยช่วยให้ คนที่มีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็เสื่องซึมแบบเรื้อรังทาน พบว่าอาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการศึกษาว่าในยีสต์อะค่ะ มีไนอาซินหรือวิตามิน B3 แล้วก็ B6 สูง ซึ่ง 2 ตัวนี้มาทำงานร่วมกันจะช่วยในการผลิตสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารที่จะหลั่งออกมาช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะ เลซิตินจากถั่วเหลืองก็จะมีเลซิตินจากถั่วเหลืองก็จะประกอบด้วยสารโคลีน ซึ่งทำหน้าที่ในการเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์สารสื่อประสาททำให้ระบบประสาทและสมองทำงานเป็นปกติ อินโนซิทอลนะคะ จะเป็นสารต้นตอในการสังเคราะห์ฟอสฟาติดิลอินโนซิทอลซึ่งเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างสมอง และก็เยื่อหุ้มเซลล์เยื่อหุ้มสมอง เยื่อหุ้มระบบประสาทนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้โครงสร้างสมอง โครงสร้างเส้นประสาท แข็งแรง สมองระบบประสาททำงานได้ดี จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็พบว่าอินโนซิทอลอะค่ะ จะช่วยร่างกายนำไขมันและคอเลสเตอรอลที่เกินปริมาณจำเป็นไปใช้นะคะ ระหว่างเรานอนหลับ ดังนั้นมันก็จะช่วยลดระดับไขมันและคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟอสฟาติดิลโคลีนนะคะ ซึ่ง โคลีนน่ะก็เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์สารสื่อประสาทเหมือนกัน ทำไมเราต้องไปกระตุ้นการสังเคราะห์สารสื่อประสาท เพราะถ้าระบบประสาทเราไม่มีตัวสื่อสาร สมมุติว่าเราจะไปพูดคุยกับใคร แต่เราไม่มีการสื่อสารที่ดี การสั่งงานก็จะผิด ไม่ทำการสั่งงานก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นเราอยากให้สมองเราทำงานดี เราก็ต้องกระตุ้นสารสื่อประสาทให้ทำงานให้ดีนะคะ ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นการสร้างสารสื่อประสาท ช่วยบำรุงสมอง ช่วยเสริมความจำและการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไป spinach หรือว่าผักขม ถ้าใครเป็นเด็กเคยดูการ์ตูนป๊อปอาย ป๊อปอายจะกินผักขมใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ว่าผักขมเนี่ยมาบำรุงร่างกายให้ร่างกายแข็งแรง แต่ว่าผักขมยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาวิจัยออกมาว่าตัวผักขมมันจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งช่วยยับยั้งการสลายตัวของสารสื่อประสาทชนิดอะซิทิลโคลีนในสมองนะคะ ซึ่งถ้าสารสื่อประสาทตรงนี้ลดลง สมองก็จะสั่งงานไปอวัยวะต่างๆได้น้อยลง เราก็จะทำงานได้ไม่เป็นปกติ นะคะ แล้วก็ตัวสารสกัดจากผักขมเนี่ยก็จะช่วยป้องกันระบบประสาทส่วนกลางจาก oxidative stress นะคะ กระตุ้นการทำงานของโดปามีน ซึ่งโดปามีนเนี่ยจะเป็น เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมอารมณ์ความพอใจ ความรู้สึก ความปิติยินดี ความรัก ค่ะ กระตุ้นความรู้สึกนึกคิด ถ้าโดปามีนในร่างกายเราต่ำลง หรือว่าหยุดทำงาน ก็จะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด สมองแบบว่าตื้อ เสื่องซึม แล้วก็ไม่มีสมาธินะคะ ตัวต่อไปเป็นสารสกัด ชิแซนดาเบอร์รี่ ชิแซนดาเบอร์รี่นี่ก็คือจะช่วยให้ร่างกายกระตุ้นการปลดปล่อยโดปามีนนะคะ ช่วยรักษาระดับของโดปามีนด้วยนะคะ อีกทั้งยังลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยร่างกายจะปลดปล่อยออกมาตอนเรามีภาวะความเครียด ดังนั้นถ้าร่างเราเครียดมากๆ ร่างกายจะปล่อยคอร์ติซอลมามากๆ ร่างกายเราก็จะเกิดเหมือนกับไม่แข็งแรงนะคะ ตัวสารสกัดชิแซนดาเบอร์รี่เนี่ยก็จะไปยับยั้งการปลดปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ ตัวต่อไปเป็นสารสกัดกาบ้าจากจมูกข้าวนะคะ ตัวนี้กาบ้าก็มีความสำคัญในสำคัญต่อระบบประสาท ช่วยเร่งการเผาผลาญ ช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมน โกรทฮอร์โมน หรือฮอร์โมนที่จำเป็นในการเจริญเติบโต ช่วยลดภาวะความเครียดทำให้อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้กาบ้าเนี่ยในการรักษาโรคทางระบบประสาทมากมายหลายชนิดด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นวิตามิน B รวม เมื่อกี้เรามีวิตามิน B จากยีสต์แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะเป็นวิตามิน B รวมจากข้าวคีนัว ซึ่งเป็นข้าวที่ปลูกที่เปรูนะคะ ซึ่งตัวนี้จะแตกต่างจากวิตามิน B ทั่วไปยังไง ตัวนี้เราจะเป็นวิตามิน B จากธรรมชาติ ไม่ได้ผ่านการสังเคราะห์มา วิตามิน B ที่ขายอยู่ตามท้องตลาดจะเป็นวิตามิน B ที่สังเคราะห์มา กว่าเราจะนำวิตามิน B ที่สมมติเราทานวิตามิน B สังเคราะห์เข้าไป ร่างกายต้องไปเปลี่ยนให้เป็นรูปที่สามารถใช้งานได้ ถึงจะนำไปใช้ได้ แต่วิตามิน B จากข้าวคีนัวตัวนี้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ จะทำให้เห็นผลดีกว่าวิตามิน B ทั่วไปถึง 400% นะคะ แล้วก็ช่วยดูดซึมได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ นอกจากสารสกัดทั้ง 12 ชนิดนี้แล้ว ผลิตภัณฑ์ iThink ได้นำเทคโนโลยีชนิดหนึ่งมาจากประเทศเกาหลี เป็นเทคโนโลยี Far Infrared นะคะ ตัว Far Infrared เนี่ยเป็นเทคโนโลยีการนำพลังงานชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในแสงอาทิตย์ ซึ่งมีช่วงความยาวคลื่นประมาณ 3-50 ไมโครเมตร มาใส่ลงในผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ช่วยกระตุ้นให้โมเลกุลของอาหารเสริมเข้าสู่เซลล์ได้เร็วขึ้นนะคะ ตัว Far Infrared บางคนฟังดูว่าเป็นพลังงานดูน่ากลัวใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ ในร่างกายคนเรา ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีพลังงานตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าร่างกายเราอ่อนแอหรือทำงานไม่เป็นปกติ ตัวพลังงานตรงนี้ก็จะลดลง ดังนั้นถ้าเราได้รับพลังงานตรงนี้เข้าไป ร่างกายก็จะทำงานเป็นปกติขึ้น อีกทั้งยังมีการใช้พลังงาน far infrared เนี่ย ในประเทศจีนมานานกว่า 3,000 ปีนะคะ เขาก็มีการทำในพวกไทชิพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ในการบำบัดโรคมานานแล้วนะคะ เราก็จึงนำพลังงานตรงนี้มา ใช้ในอาหารเสริมค่ะ โดยที่ตัวพลังงาน far infrared ตรงนี้ สังเกตดูอาหาร2อันนี้เป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งใส่ตัวหนึ่งเป็นอาหารเสริมธรรมดา ตัวหนึ่งที่ใส่อาหารเสริมที่มี far infrared เราจะพบว่าอาหารเสริมที่ใส่ far infrared ไปจะมีสีแดง เพราะอะไร เพราะว่าพลังงาน far infrared จะไปสั่นสะเทือนโมเลกุลของสารอาหาร ทำให้สารอาหารมีพลังขึ้นมา เมื่อมีพลังเราก็วิ่ง มันก็จะวิ่งเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้น ใช่ไหมคะ ก็พอสารอาหารมีพลังงานมันก็จะตรงเข้าสู่เซลล์ได้เร็วขึ้น ประสิทธิภาพก็จะเห็นผลได้ดีกว่าอาหารเสริมที่ไม่ได้ใส่พลังงาน far infrared แล้วก็สังเกตหลอดเลือด ฝอยเปรียบเทียบนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นหลอดเลือดฝอยของคนที่ยังไม่ได้ทานอาหารเสริมที่มี far infrared สังเกตเห็นสีจะจางกว่าใช่ไหมคะ ทางด้าน ขวา after เป็นคนที่ทานอาหารเสริมที่มี far infrared แล้ว สังเกตเห็นเส้นเลือดตรงนี้ที่สีจางๆ จะเห็นสีชัดเจนขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าตัวพลังงาน far infrared เนี่ยจะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สมองเราสิ่งที่สำคัญที่สุดของสมองคืออะไร ต้องมีเลือดไปไหลเวียนใช่ไหมคะ คนเราขาดอาหารได้ 7 วันไม่เป็นไร แต่สมองขาดออกซิเจนได้ 4 นาทีตายทันทีนะคะ สมองจะตาย ดังนั้นเลือดต้องไปไหลเวียนไปไหลเวียนไปเลี้ยงสมองให้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้สมองทำงานเต็มที่ ตัวเทคโนโลยีตัวนี้ก็จะนำพาเลือดไปไหลเวียนไปเลี้ยงสมองนะคะ ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทคโนโลยี far infrared เนี่ยก็จะช่วยคนที่มีภาวะเลือดหนืด เลือดจับตัวเป็นก้อน เลือดไหลเวียนไม่ดีอ่ะ ช่วยให้เม็ดเลือดอ่ะ กลมสวยเหมือนลักษณะภาพนี้นะคะ ซึ่งพอเม็ดเลือดกลมก็คือเม็ดเลือดก็จะนำพาออกซิเจนไปสู่เซลล์ได้ดีขึ้น สุขภาพร่างกายเซลล์บริเวณนั้นก็จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับพลังงาน far infrared เกี่ยวกับคลื่นสมองนะคะ เราจะพบว่า ก่อนคนที่ทานอาหารเสริมที่มี far infrared นะคะ คลื่นสมองจะปลดปล่อยคลื่นสีน้ำเงินมาปริมาณสูง คลื่นตรงนี้เรียกว่าคลื่น beta wave ซึ่งคลื่น beta wave เนี่ยจะ ปลดปล่อยสมองจะปลดปล่อยออกมาตอนที่เรามีความเครียดใช่ไหมคะ ดังนั้นแปลว่าไม่ดีนะคะ แต่พอเราทานอาหารเสริมที่มี far infrared เข้าไปแล้ว พบว่าเส้นสีเขียวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เส้นสีฟ้าลดลง เส้นสีฟ้าคือ beta wave เส้นสีเขียวคือ alpha wave คือคลื่นสมองที่ดีที่เกี่ยวกับ ความครีเอทีฟมีมากขึ้นนะคะ ก็แปลว่าตัวพลังงาน far infrared เนี่ยไปกระตุ้นการสร้าง alpha wave ยับยั้งการปล่อย beta wave เลยทำให้ ผลลัพธ์คืออย่างคนที่ปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็จะหายด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มสมาธิทำให้ความเหนื่อยล้าน้อยลง ปรับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ อันนี้เรามาดูภาพเปรียบเทียบบางคนอาจจะไม่เห็นภาพ เส้นสีชมพูตรงนี้ จะเป็นคลื่น beta wave สังเกตไหมว่าคลื่น beta wave มันจะไม่มีความสม่ำเสมอ คือลักษณะมันไม่เท่ากันนะคะ ซึ่ง beta wave เนี่ยจะปลดปล่อยออกมาตอนเรามีภาวะความเครียด แต่พอเราทานอาหารเสริมที่มีพลังงาน FIR ไป เราจะเห็นว่าสมองเราปรับจาก beta wave สีชมพูกลายมาเป็น alpha wave สีฟ้า ซึ่งมีความสม่ำเสมอของคลื่นดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้สมองเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาสรุปอีกทีนึงก็คือ คลื่น beta wave คลื่น alpha wave ช่วยสมองยังไงบ้าง ก็คือช่วยให้ เรียนรู้ได้ดีขึ้น มีสมาธินะคะ การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพดีขึ้น ทำให้หลับลึกขึ้นนะคะ อย่างคนเป็นโรคปวดหัวไมเกรนก็จะอาการก็จะปวดลดลงนะคะ ภาวะจิตใจก็จะผ่อนคลายมั่นคงขึ้น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ ตัวพลังงาน FIR นี่นะคะ ได้รับการจดสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลีนะคะ มีการใช้มากมายในพวกเครื่องสำอาง อาหารเสริม ในผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เขานำไปใช้ในการปลูกพืชด้วย ซึ่งได้ผลผลิตมากกว่าปลูกพืชโดยธรรมดา วิธีธรรมดา ได้ผลผลิตมากกว่า 50% นะคะ แล้วก็ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเขาก็เอาไปใส่ในผลิตภัณฑ์ eye cream ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ซึ่งเห็นผลเร็วมาก เร็วประมาณ 7 นาทีก็ รอยเหี่ยวย่นก็ตึงขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูคุณสมบัติที่เพิ่มเติม ตอนแรก I think เรามีคุณสมบัติ 6 ข้อนี้ใช่ไหมคะ พอเราใส่ FIR เข้าไป เราก็จะพบว่าพลังงานตัวนี้ก็จะช่วยนำพาสารสกัดเข้าสู่เซลล์ได้เร็วขึ้น ทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ดีขึ้นถึง 50% นะคะ แล้วก็เพิ่มระดับออกซิเจนในกระแสเลือด เพราะว่าสมองเราต้องการออกซิเจน ดังนั้นถ้าเราเพิ่มออกซิเจนได้ดีได้ในกระแสเลือดได้มาก สมองก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดนะคะ คนที่เป็นภาวะ เส้นเลือดอุดตันในสมองหรือเป็นอัลไซเมอร์ก็จะช่วยได้นะคะ ช่วยให้เซลล์ทำงานได้ดีแข็งแรง แล้วก็ ช่วยปรับสมดุลร่างกาย ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน พอเลือดไหลเวียนดี มันก็ส่งผลให้ผิวพรรณน่ะเปล่งปลั่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยสร้าง alpha wave ทำให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สมองปลอดโปร่งผ่อนคลายค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติคร่าวๆของผลิตภัณฑ์ iThink นะคะ ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมจะสอบถามได้นะคะ